ความโต๊ะตะวันแดงดีกว่า
<laughs>
มันมีตำนานความโต๊ะตะวันแดงอันสารคามดิพี่น้อง อยากฟังบ่ มึงเจ้าอยากฟังบ่
เธอบอกเรื่องเธอบอกว่าเป็นแต่ฟังดอกเวลาเธอบอก
เป็นแต่ฟังโพดเขาเจ้าอยากฟังอยู่นี่
บอกทำไม
เอาเธอบอกก็ได้เอาเธอบอก
บอกเธอบอกที่ไหน
ไม่เธอพูด
ไม่ใช่เรื่องของฉันฉันไม่อยากพูด
ไม่เอาความโต๊ะตะวันแดง
โอ้ไม่เอา
นางไป ตะวันแดงนางไปกับกิ๊กนางตอน
ไม่ใช่กิ๊กเป็นน้อง
เป็นน้องแต่ว่าได้กันแล้วจ้า
ไม่ได้จ้ะ
มึงสาบานไหม
สาบาน สาบานครับ
สาบานแบบนี้ฉันบ่ต้องมาสาบานเด้อขันเธอแบบนางไม่ได้กลัวคำสาบานอะไรเลย
<laughs>
ไม่หลายหลายครั้งแล้วมึงสาบานแล้วก็แบบ
กูกลัวคำสาบานมึงอะไม่กลัว
ไม่ มึงไม่ได้กลัว
มึงไม่กลัวคำสาบาน
มึงไม่ได้ ต่อไปนี้ถ้านางสาบานไม่ต้องไปเชื่อนางนะเพราะว่านางไม่ได้กลัวคำสาบานซึ่งนางทำอะไรไว้นางก็ไม่ได้กลัวคำสาบานฉันไม่ต้องสาบานอีกแล้วต่อไปเนี้ยเพราะว่านางเคยมีอะไรกับเด็กนาง
เอา
แล้วนางก็
บอกคือจังมึงบริสุทธิ์โว้ยกับของกันนะกูศูนย์
ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ได้เกี่ยว
เกี่ยวค่ะเอาหมอนมาเอาหมอนมาโอ
ไม่ได้บอกไม่ ได้บอกว่ากูบริสุทธิ์
เอาหมอนมา
ไม่ได้บอกว่ากูบริสุทธิ์
เอาหมอนมากัน
กูแค่บอกว่า
ลมครับ
มึงมีอะไรกับน้องคนนั้นแล้วพวกนางก็ ไปเที่ยวตะวันแดงกันแล้วก็หลอกฉันว่าอะไรนี่แหละสักอย่างหนึ่ง
ฉันไม่ได้หลอกค่ะ
บอกว่าไปเที่ยวตะวันแดงกับใครสักคน
ฉันไปกับอีต้นค่ะเพื่อนสนิทฉันค่ะ
นางไปกับเพื่อนนางแต่นางไม่ได้บอกว่าเด็กนาง
มันเป็นน้องกลุ่มเดียวกันค่ะมึงอย่ามาค่ะ
นางก็ไม่ได้
นางเป็นแฟนรุ่นพี่มึงค่ะเป็นแฟนหมอพี่หมอค่ะ
นางไม่ได้บอกว่า เด็กนางก็มา
ไม่มีเด็กฉันค่ะ เขาจะมาหมักอย่างจึงฉันในแหลมดำเธอก็บอกไปทัวร์ไปที่
ไม่รู้ล่ะ เขาชอบเธอเพราะว่า มันมีวันหนึ่งที่เขาโทรมาตอนตี 5
มันกินเหล้าไง
ฉัน ก็ถามว่าโทรมาทำไมตอนตี 5เธอก็ตอบฉันว่าโทรมาปรึกษาปัญหาชีวิตก็เลยว่า
ไม่มีค่ะ
กูว่าปรึกษาปัญหาชีวิตตอนตี 5เนี่ยนะ คือแบบ
โอ้เขากินเหล้าเมื่อฟิวกินเหล้าแม่ไม่ได้กระทบหางสิแม่โอ
กินเหล้าแล้วเงียนติ้ กินเหล้าแล้วเงียนก็โทรหาสิติ
โอ้ย เจ้าใครจะไปเสื่องดนตรีหากูถามมึงเนี่ย
กะจักล่ะเธอ
หรือมึง
กะสิมีอยู่นั่นล่ะ
คะ
กะสิมีอยู่นั่นล่ะเธอ
ยังไม่ก็ว่ารถโอ้
แล้วหมอก็เลยตามไปที่ตะวันแดงนะว่ามันไปตะวันแดงจริงหรือเปล่า พ่อไปแบบนี้เห็นแบบ กระนุ้งกระหนิงกันอยู่เนาะในตะวันแดงเนาะ
ไม่มี มันไม่มีเอ้ยบอกไปมาจำใจ
ฉันก็เอาแอลกอฮอล์น่ะจ้าสาดหน้าเลยจ้า ไม่ใช่สาดหน้าเด็กนางนะเรา
สารน่ากลัวค่ะ
จะไม่ทำร้ายคนอื่นนะครับเราจะทำร้ายคนของเราก่อน อันนี้เป็น เป็น
อยู่เป็นคนดีเนาะเกิดมา
ฉันก็เป็นคนดีนะ
ความชั่วมือเยอะมากที่กูพูดเลย
เอ้ามึงให้กูเล่าเรื่องความชั่วมึงไม่ต้องกินปูนจ้ะ มึงไม่ต้องกินปูนเพราะว่า
ไม่ว่ายุ่งกันคนอื่นบางอย่างกูถามมึงเนี่ยมึงเป็นบ้าเนาะ กูงงกับมึงกูหนีหรอก เป็นแต่เขากับเป็นแต่อยากฟังอยู่ติกูถาม
โอ้คนเพิ่มนะนี่คนเพิ่มมาตั้ง100 คนนี่
เอาเบาอีกกูศูนย์
เอาแอลกอฮอล์สาดหน้านางเลยจ้ะ เราจะไม่ทำร้ายคนอื่นเนาะอันนี้นางก็ตกใจแบบโอ้ มันมาตอนไหนอะไรยังไง
การมาหลากเธอจ้าตอน
บานีกาดมาลาก
ไม่หิวเธอ
กาดมาหิวปีกหมอ
ฉันก็เลยบอกว่าแฟนผมเองเหมือน
เกือบเป็นแบบว่าเกือบเป็นเขาตีเนาะ อันนี้ตำนานแบบคว่ำโต๊ะตะวันแดงนะครับ หอมแก้มให้เบิ้งแน่พะนะ
บอ
หอมบ่
ซ้อมเป็นหยัง โอ้ พันคนหนึ่งจะหอมเป็นหยังกูถามมึงไง
เอา1,500เนี่ย เอาถ้าครบ2,000 คนหอมเลยอะ
สิมาหอมอีหยังโอ้โอ้เศร้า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 บ่คือโอ้โอ้โอ้
เอาเขากับแกล้งเล่นละครตบตาคนเป็นสัตว์ละเธอหอมให้เพิ่นเอามือบังไว้ก็ได้เด้ล่ะ
โอเค ถือเจ๊งไป
คนยังบอกคือเอ้ย1,600แล้ว เดี๋ยวถ้าครบ2,000 คนนะ เดี๋ยวฉันจะหอมคืนนะ
บอ โอ้คุณมากับฉัน
ยุ่มกันอีกแล้ว บอกหอมเลย